ภาพแม่ง โอเคเกมโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมในรายการ Classic Channel นะฮะโอเค ผมขำอะโอเคเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญแบบ Open World นะก็ยังไม่รู้ว่า Open World หรือเปล่าเห็นนั่นเขาเขียนนะเออเกมภาพกันแนวกากๆนะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างโลเกม Steam Store นะฮะใช่หรอวะไม่ใช่แหละโอเคครับเกมนี้เป็นเกมไม่รู้ยิงผีหรือซอมบี้นะอืมไปไปไป บริการอ่า โอเคเด็กดอกสองคนแม่งนั่งคุยกันอยู่แต่ดูดูดินทาดินทาอันนี้เราเป็นสายสืบนะชื่อยอกนะไม่ห่าเลยเนี่ยดูมาดูตรงกวางนะฮะ นาฬิกาแม่งบนกับหลังด้วยโอเคไปดีกว่านะเดี๋ยวจะใช้สาระอยู่โอเคเริ่มเกมตรงไหนวะตรงไหนวะตรงนี้วะไม่ใช่นาฬิกาจำได้โอเคเอ่อตรงนี้เออตรงนี้เออใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ต้องคุยกับเด็กดอกวะเยโด
Sorry to keep you waiting.
ขอโทษทีนะอามึงต้อง รอรอ
It will start soon.
รอช่างแม่ง
Zach.
โอเคครับมันเหมือนว่าจะคุยกับใครสักคนนะ
Zach,
ซีด
can you hear me?
มึงช่วยกูได้ไหม
It's me, York.
อ่ากูชื่อยอกไอ้ฉันชื่อยอกประมาณนี้นะ
If you can hear my voice,
If you can hear voice อ่ามึงได้ยินเสียงเราไหมได้ยินเสียงผมไหมกด
could you respond?
E เพื่อเป็นการบอกว่าได้ยินนะโอเค
Good.
เยี่ยม
I thought you went to sleep.
อ่าคิดว่ามึงต้องอ่าผมคิดว่าคุณต้องการหลับนะเซตไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะ
Zach, don't be surprised. The crime took place out in the country this time.
อ่าทุกแต่ ทันที่เมืองที่ว่าเวลา น่ะ
Let's take it slow.
ที่เวลาช้าน่ะมันเดินช้าๆโอเคเซตก็ยอกน่าจะไปตามที่ซีดบอกนะที่ซีดนะไม่ใช่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
Okay, Zach?
เกมดูดูจากหน้าทางด้านขวาล่างแล้วน่าจะรู้เลยนะ Want to save no โอเคอุ้ยกดผิดไอ้สัสยังแม่งกด F เปิดใช้เกมนี้จะลดเสียงมากเพราะไม่น่ากลัวเมื่อคืนเล่นไปถึงประมาณไอ้ผีก้มหัวกด F นะฮะเฮ้ยได้เว้ยเยโดได้แฉลงมาได้แฉลงปะแฉลงอ๋อไม่มีแฉลงไอ้สัสตายหาละช่างแม่งไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยได้ปืนหรือเปล่าเยโดทูนบ็อกอ่าอ่ะมีปืนไหมอ่าน่าจะได้อะไรสักอย่าง take it out โอเคออกขึ้นมานะอืมอะไรวะอ่ะเฮ้ยจัดเลยอ่ะเฮ้ยอย่าอย่านะอย่านะอย่านะไอ้ซ่าโอ้ยอย่าชิบหายแล้วรู้สึกว่าจะกดอะไรอย่างเนี่ยเท่ของโอเคครับหยิบออกมาเยโดอ๋อโอเคหยิบออกไปได้โอเคหยิบออกไปโอเคเมื่อวานนี้ไม่รู้เรื่องนี้นะเนี่ยอ่ะโอเคให้ถือแฉลงนะวิ่งวิ่งไปเอ้ยทำไมแฉลงเป็นมีดเลยโอเคขวดแม่งขวดแม่งโอเคจากนั้นยอกจะทำการซิกเซนบางอย่างนะซึ่งเราจะข้ามไปนะเราจะฮุบดินไม่ใช่ละอ่าโปรไฟติ้งสตาร์ทโอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย
Looks like we're being welcomed.
อ่าดูดีเหมือนกันนะ เนี่ยสำหรับ
Zach, I'll let you handle the meet and greet.
อ่า อะไรเนี่ยซีดผมต้องไปตามคุณใช่ไหมใช่ไหมซ้ายกูก็รู้ไปไม่ได้มึงดูดิเฮ้ยโอเคฮะยูโดยูโดนี่มันแนว Resident Evil สี่ชัดๆเนี่ยไปไปยูโดวิ่งไปต่อเนี่ยโดยูโดโอเควิ่งต่อไปเฮ้ยเลือดไอ้สัสเลือดเลือดเฮ้ย Resident Evil สี่ชัดเด็กแบบนี้เลือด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 เฮ้ยจะฮึบเลือดอะไรวะหมาโดนแดกครับ โอ้โหหมาโดนแดกไงวะเนี่ยหายแล้วยอกโอ้โหมึงมาเลยโอ้โหไอ้สัสมึงไม่เห็นโอ้โหเจ๊มันจะมาดูตรงศพหมานะเป็นแนวสายลับแบบดูอย่างนี้แหละอ่าฮึอ่าสำหรับสำหรับเราแล้วอ่าช่างแม่งกูอ่านไม่ออกไอ้สัสไปต่อเฮ้ยบ้านมิโดบ้านมีไหมมีใครไหมไม่มีนะไอ้โอ้โอ้
Huh?
มึงเดินเลยได้สัตว์มึงเดินลากขานะมานี่เลยดอก มานี่เลย มีชั้นแรกไหมสองไหม ผีซอมบี้นะฮะ ผีซอมบี้ไปแล้วโอ้ my god เนี่ยมีแคนออฟคิสเตนซีสักอย่าง โอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยกดได้ไหม เยสกดได้ด้วย เขียวแล้ว เขียวพ้นไปได้ไม่ใช่นะ โอเคประตูนี้ปลดล็อก เมื่อวานกลัวไอ้สัตว์ไม่กล้าเล่นนะอยู่ด้วยเจออีกตอนเนี้ยออกเลย เจอ นี่ไงตอนนี้แหละแม่งโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวจริง ดูดู ดูฮะดูดู ดูดู โคตรน่ากลัว เดี๋ยวมันหันมานะ แย่แย่ เฮ้ยสัตว์หันมันโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โอ้อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะทุนหัวจ๋าไอ้สัตว์กูบอกว่า เอ้ยยิงหัวยิงหัวทีเดียวตายนะ โอเคฮะ กูไม่เล่นได้ไหมเนี่ยออกเลยไหมเนี่ย โอเคฮะ ไหนไอ้สัตว์เลย อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วอะไรอะไรอะไร วายวอลชีวอลชีไอ้สัตว์วอลชีโอ้ยเอ้ยเอดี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 มึงอย่าแดกอย่าแดกปากกูอย่าแดกปากกูไอ้สัตว์ โอ้โหจะแดกปากกันเหรอ อะไรอะไร อุ้ยน่ากลัวป่ะ ไม่เล่นไหมเนี่ย อ่าทางสปอนเซอร์ขอโทษนะไม่เล่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะ ตัวเกมเราต้องทำให้ได้ เฮ้ยมีนี่ด้วย ทำไมเสียงเสียงเพลงยังอยู่วะ โอเค กดกดอะไรกด E เนี้ยกดว่าเข้าโอ้โหไม่เข้าอย่างกับเฮฟเฟ่ Start Profiling เปี้ย โอ้โห Profiling Start นะ ฆาตกรอะไรเนี่ย มันมันจูออนชัด
I've been through a lot of crazy situations, but
ๆอ่าคิด ว่ามันบ้ามากในเรื่องนี้
that one,
อ่ามีหนึ่งอะไรสัก
that one takes the cake.
อย่าง
It's the first time I've been attacked so directly.
เวลาแรกนี้ช่างแม่ง
Zach,
อ่านไม่ออก
can you give me a logical explanation about what that was?
ชีวิต ช่วยกูหยิบอะไรใช่ไหมช่วยกูดูโลเคชั่นทุก อย่างไหม
Never mind, don't answer.
เราจะไม่อ่านนะเรื่องนี้ โอเค โอเคไปไป อย่านะอย่านะอย่านะเดี๋ยวก็ไม่รู้นะเดี๋ยวก็ไม่รู้นะ โรลลี่ป๊อปนะฮะ รีบจุกอะไรครับโอเคโอ้ย save ไปด้วย เยนโดโทรศัพท์เพื่อ save เซ่ สุดๆ save ปะ save ยัง save ยังโอเคอะ มันมีนางมาทางฟ้าตำแหลง โอ้ยท้องฟ้าสีแดงอ่ะ มันไม่น่ามาแต่ไฟดับนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆประเด็นนะมันต้องมีประเด็นทุกอย่าง ไปไปไปถือปืนนะผู้ความ หัวเจ้าหัวตะบนโซฟาละพี่ละบาเป้าไม่ทันเป้าไม่ทันไม่ตายเลย เออแม่งจะตายแบบ โอ้โหน่ากลัวปะ เฮียมันไม่มีเด็กดอกไหนนะถ้ามีนี่เอามีดไปเอาแรงตีหัวแม่ง เออหือตีไปตีไป ตีไปตีไป เฮ้ยจะได้ขวาร้ายซ้ายดีฮะ ชาวเกมมันต้องเลือกไปทางขวานะไม่ใช่ ว้าว ว้าวเลยแม่เจ้าว้าวเลยแม่เจ้า ว้าวเลยแม่เจ้า เดี๋ยวไม่คลาสสิกบอกแล้ว เนี่ยแฉลงฮะมีแฉลงไว้ทำไม แฉลงวิตีนะโหเกมไม่ครับตอนวะ อะไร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 แล้วอะไรแล้ว ไม่แน่อย่ามายุ่งกับคลาสสิกบอร์ด โอเคไปต่อไปต่ออุ้ย อะไร อะไรแล้วอะไรแล้ว อยากเอาไปล่ะคลาสสิกนะเว้ย อ่าโอเคครับอุ้ยเจอละ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรฮะ ว่างนะฮะมึงว่างนะใช่ไหมมึงไปปลูกมึงไปปลูกผักกับน้องน้องเนยไป โอเคแม่งเจออีกแล้วนะ เป็นอะไรฮะเป็นอะไรเป็นอะไร อุ้ยจะพังนะโอเค เป็นอะไรเที่ยวมาทำตอบกับเพลง เที่ยวมาทำเด็กต่อแบบนี้คลาสสิกไม่ต้องเจโด ของชอบป่ะเดี๋ยวใช่เนี่ย อ่า อ่า อ่าอืมอ่าเขีย เอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ไป เอาแฉลงไปนะแฉลงขึ้นมาในนั้นโอเค นะ take it off โอเค อ่ะ เย้ได้ได้ยังวะต้องดูนะว่ามันได้ ได้ไหมได้ไหมซ่อนยัง เยโดซ่อนแบบงงๆนะ อ่าโอเคครับกด E เพื่อเปิดนะ อืมเลือกแล้วสิ อ๋อดูเหมือนแผงควบคุมอุ้ยโดนขวาน เชดโดนขวานนะ ปลดล็อกไปสองแล้วนะอืมดีสตาร์ทโปรไฟล์ ว้าวว้าวว้าวโอ้โห อะไรพวกนั้นคือใครวะ โอ้โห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  อืม อ่ามันดูเหมือนว่าอ่าซีดอ่าเลดไท ฟิก ช่างแม่งอ๋อโอเคครับมันอาจจะให้เอาแผงนี้ไปใส่ในอันอื่นนะ ละลาละลาอย่านะอย่านะกลัวนะสัก กลัวไงกูบอกกูกลัวไงสัก มึงมาแบบนี้กูก็ตกใจสิครับ อย่าอย่าอย่า มานี่มานี่ ตีแม่งไม่เห็นเนี่ยอย่างนั้นสิครับกลัวนะคะ เฮโดโอ้โหใส่ใส่ใส่ โอเคเราต้องไปแผงตรงนี้แน่นอน ใช่อย่างที่คิดไหมใช่อย่างที่คิดไหม ไม่ใช่นะ นี่มันมีกุญแจอ๋อกุญแจคือใช่ไหมไม่ใช่เหรอ ต้องเอากุญแจเนี่ย ไม่นะเยโด อ่ะ ไม่ใช่เล่นเอวิวชัดๆนะฮะแบบนี้ ปิดประตูเอาประตูสิ มึงทำไมมึงมึงมามามาดิครับมาดิครับ กลัวนะคุณจริงนะ เกมพีแม่งไม่เคยแคสเลย แคสมาเสือกเป็นไอ้นี่ อ่าโอเคใส่ไปใส่แผงเข้าไป เยสไปด้วย กดอะไรเหมือนกันอ่ะนั่นปุ่มเลื่อน ไม่เขียวเลยเว้ย เสีย เมื่อมาทำให้เรากลัวใช้มีดจ้วงทีตัวนะฮะ โอเคกูมีมีดนะมึงโอเค นะ น่าจะเยอะแม่งแล้วสักน่าจะเยอะอยู่นะ ฮึบจะฮึบอย่านะอย่านะมันเป็นเกมผีฮอร์เรอร์มานะโอ้ยอะไรอะไรโอ้เชี่ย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  อะชิบหายแล้ว ไม่ไม่ไม่มึงจะเอาผีมาล้วงคอกูสัตว์โอ้ยผีเป็น เตะนะเหรอเตะนะเหรอมึงด้วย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 เออสัตว์ตายใช่ ข้างหลังข้างหลังไม่มีข้างขวาข้างหน้าซ้ายไม่มีนะฮะ เซฟเลยสัตว์อู้ตายตายตายโอเค เดินต่อไป วาลิซิบาลาประตูประตูสัตว์หายสัตว์ โอ้โหน่ากลัวป่ะ ตกใจหมดเลย อะไรหรอกโอ้ยมีขวานนะ ไอสัตว์นี่มันไอเซนวิวสีชัด ใช่แน่นอนฮะ ยิงยิงเข้าไปอ่ะยิงเข้าไปอย่าอย่านะอย่านะอย่านะโอ้ my god อะไรเราอะไรเรา อย่าไม่คลาสสิกบอกแล้ว อุ้ยเจ้าฮุบ เกมผีหรือเกมแนวอะไรนะ ไม่ได้แดกบอกก่อนไม่ได้แดกหรอก ทางซ้ายทางแม่ง โด กด spacebar ทำหาเนี่ย โอ้ my god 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 โอ้ยโอ้โหอีป้าอีป้ามึงฆ่ากูมึงรู้เลยอีป้าอีป้ามึงจูออนเลยนะ มึงเป็นญาติกับจูออนหรือเปล่าป้า อ่าดูแล้วมันน่าจะมีเยื่อใยสักอย่าง กูก็เห็นครับ โอ้โหอีป้านี่ ทางนู้นจริงด้วยไหม ประเด็นคือต้องไปใช่ไหม เฮ้ยดันเก่าว้ายจะฮุบวัดจะฮุบวัดจะฮุบวัดจะฮุบไอ้สัส อีป้ามันเป็นอาหารเลยป้าป้าป้า ป้าป้าไอ้สัสป้า กูเลิกเล่นแม่งเลยนะป้านะป้าอย่านะป้า ป้าอย่าแต่กับผมนะ โอ้ยเสือโอ้โหไอ้สลัดผักจริงนะ มานะมึงมามึงมึงมา จ้วงแล้วมึงมามึงมาเฮ้ยเฮ้ย เอาปะล่ะกูก็ใจหมดเลยป้า มึงเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เฮ้ย